สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเชิญชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 วันนี้เสนอตอนพระมหากษัตริย์นักบิน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนพระราชฤทัยด้านการบินนับตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ทรงเป็นต้นแบบให้กับการบินสมัยใหม่ของกองทัพอากาศด้วยทรงมีพระปรีชาญาณในวิทยาการด้านการบินทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักบินขับไล่ไอพ่นพระองค์แรกแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ที่ทรงทำการบินกับอากาศยานกองทัพอากาศได้เกือบทุกประเภท ทั้งอากาศยานปีกหมุนอากาศยานปีกตรึงแบบใบพัดและเครื่องยนต์ไอพ่น ทรงเข้าร่วมการแข่งขันปฏิบัติการทางยุทธวิธีของกองทัพอากาศที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยทรงเข้าร่วมแข่งขันระหว่างปี 2526 ถึง 2530 ณ สนามฝึกใช้อาวุธทางอากาศชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ทรงทำการบินแข่งขันใช้อาวุธทางอากาศแบบต่างๆทั้งระเบิดจรวดปืนใหญ่อากาศโดยทรงทำคะแนนสูงตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ กองทัพอากาศจึงได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องหมายแสดงความสามารถในการใช้อาวุธทางอากาศชั้นที่ 1 ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดใน 3 ประเภท ทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเกียรติบัตรการบินเพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสที่ทรงมีชั่วโมงบินเฉพาะแบบครบ 2,000 ชั่วโมงบินจากบริษัทนอร์ทรอปจากสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตเครื่องบิน F-5EF เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2540 และด้วยพระปรีชาสามารถทรงเป็นนักบินขับไล่ที่มีชั่วโมงบินต่อเนื่องมากกว่า 2,800 ชั่วโมงบิน ซึ่งถือเป็นสิ่งที่ยากยิ่งสำหรับนักบินขับไล่ทั่วโลก
Push to above target เลี้ยวถูกต้องไหม
นอกจากนี้ทรงปฏิบัติหน้าที่ครูการบินฝึกสอนทั้งภาควิชาการภาคพื้นและการฝึกบินให้กับนักบินขับไล่ของกองทัพอากาศโดยไม่ถือพระองค์
แล้วเราก็บอกกัน
ด้วยทรงตั้งพระราชฤทัยแน่วแน่ในการถ่ายทอดพระประสบการณ์ด้านการบินให้เกิดประโยชน์ต่อกองทัพอากาศและประเทศชาติ
เหมือนกับอีเวนต์แรกไป เรื่อง power นะ อย่าง event 1 event 2หรือ3เนี่ยเราอาจจะบอก burner แต่การใช้ after burner ใช้ as required เพราะว่า <coughs> เราต้องการให้ ไม่ต้องการให้ เครื่องไปเร็วนักพยายามทำแบบ slow motion ก็ event 1คุณก็เลี้ยว เลี้ยวไม่ต้อง tight นะ เลี้ยวสบายๆเราก็จะเข้า attack พอให้เป็นรูปร่างเท่านั้น
นอกจากเครื่องบินรบแล้วทรงศึกษาหลักสูตรนักบินพาณิชย์จากสถาบันการบินพลเรือนและทรงได้รับใบอนุญาตเป็นกัปตันเครื่องบินโบอิ้ง 737 โดยทรงใช้พระปรีชาญาณในด้านการบินเครื่องบินโดยสารมาทรงประกอบการปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนราษฎรทั่วทุกภูมิภาคโดยทรงทำการบินในตำแหน่งกัปตันเพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยมีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติหน้าที่นักบินเคียงข้างพระวรกายในตำแหน่งโคไพลอตหรือนักบินผู้ช่วย พระปรีชาสามารถด้านการบินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสะท้อนถึงพระราชฤทัยแน่วแน่ในการทุ่มเทพระวรกายฝึกฝนพระองค์อย่างหนักตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษ ทรงเป็นแบบอย่างด้านการบินแก่นักบินของกองทัพอากาศ ทรงเป็นแรงบันดาลใจแก่เด็กและเยาวชนในการเป็นนักบิน ทรงเป็นพระปฐมกษัตริย์นักบินแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ และทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวในโลกที่ทรงมีพระปรีชาสามารถในการทำการบินทั้งเครื่องบินรบและเครื่องบินโดยสารสมดังพระราชสมัญญา พระมหากษัตริย์นักบิน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่ 21 วันนี้เวลา 9:54 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขตปทุมวันทรงเปิดการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่ 21 ในประเทศไทย พ.ศ.
2568 เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา 2 เมษายน 2568 โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่นักเรียนผู้เข้าแข่งขันและผู้มีอุปการะคุณ จากนั้นทรงมีพระราชดำรัสเปิดการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่ 21 ภูมิศาสตร์เป็นศาสตร์แห่งการพัฒนาที่บูรณาการความรู้จากหลายสาขาวิชาเข้าด้วยกัน เปิดโอกาสให้ศึกษาทุกมิติของสถานที่หนึ่งเปรียบเทียบกับสถานที่อื่นๆ และระบุจุดแข็งและจุดอ่อนของสถานที่นั้นได้อย่างชัดเจน จากความเข้าใจนี้จะทำให้มองเห็นโอกาสใหม่ๆในการพัฒนา โดยอาศัยทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่น รากฐานทางสังคม และมรดกทางวัฒนธรรม และได้ตามเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ รวมถึงพื้นที่ธุรกันดารและในชนบท พระองค์ทรงถือแผนที่และกล้องถ่ายรูปอยู่เสมอ เป็นเครื่องมือที่ทรงใช้ในการสังเกตและบันทึกรายละเอียดของแต่ละพื้นที่ เพื่อนำไปใช้ในการศึกษาหาแนวทางการพัฒนาพื้นที่ และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ ก่อให้เกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลายโครงการทั่วประเทศ จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงระบำกฤดาพินิหารของชมรมนาฏศิลป์คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อถวายพระพรและอำนวยพรแก่ผู้เข้าร่วมการแข่งขันจากนานาประเทศ และการแสดงชุดเจ้าพระยาสายน้ำแห่งกาลเวลาและอารยธรรม ถ่ายทอดความสำคัญของแม่น้ำเจ้าพระยา ในฐานะสัญลักษณ์แห่งความสงบใต้ร่มพระบารมีแห่งราชจักรี ราชวงศ์จักรี ผ่านบทเพลงเรือและภาพเรือพระราชพิธีอันงดงาม สะท้อนบทบาทของไทยในเวทีการค้าระหว่างประเทศ และความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรม การประชุมจัดการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่ 21 นี้ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 กรกฎาคม ถึง 1 สิงหาคม 2568 ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา และทรงส่งเสริมให้เยาวชนไทยก้าวสู่เวทีวิชาการระดับนานาชาติมาอย่างต่อเนื่อง การแข่งขันครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันจาก 47 ประเทศ เป็นนักเรียน 179 คน ครูอาจารย์ 88 คน ผู้สังเกตการณ์ 8 คน และคณะกรรมการ 10 คน รวม 285 คน การแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกเป็นการแข่งขันการทดสอบความรู้ด้านภูมิศาสตร์สำหรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษา อายุระหว่าง 16-19 ปีจากทั่วโลก เพื่อกระตุ้นความสนใจของเยาวชนในการศึกษาด้านภูมิศาสตร์และสิ่งแวดล้อม และเป็นเวทีสร้างความสัมพันธ์และความเข้าใจที่ดีต่อกันให้กับเยาวชนจากภูมิภาคต่างๆทั่วโลก การแข่งขันประกอบด้วยการทดสอบ 3 ส่วนได้แก่การสอบข้อเขียน การสอบแบบมัลติมีเดีย และการสอบภาคสนาม นอกจากนี้นักเรียนผู้เข้าแข่งขันจะทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ด้านวัฒนธรรมได้แก่ การนำเสนอโปสเตอร์ การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และการเยี่ยมชมสถานที่สำคัญของประเทศเจ้าภาพ ภูมิศาสตร์โอลิมปิกของประเทศไทยเริ่มต้นในปีพ.ศ. 2555 เมื่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริให้มูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษา ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หรือสอวน.ศึกษาข้อมูลและดำเนินการเพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน มูลนิธิสอวน.สนองพระราชดำริดำเนินการจัดการสอบคัดเลือกนักเรียน เพื่ออบรมและคัดเลือกเป็นผู้แทนของประเทศไทยไปแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ การแข่งขันครั้งแรกปี 2558 ต่อมาปี 2560 มูลนิธิสอวน.ได้จัดตั้งศูนย์ภูมิศาสตร์โอลิมปิกขึ้นทั่วประเทศ จนถึงปัจจุบันประกอบด้วยศูนย์มหาวิทยาลัย 8 ศูนย์และศูนย์โรงเรียน 8 ศูนย์ เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนไทยจากทั่วทุกภูมิภาคมีโอกาสรับการคัดเลือกและพัฒนาศักยภาพของเยาวชนไทย รวมถึงครูอาจารย์ด้านภูมิศาสตร์ทั่วประเทศ ให้สามารถนำความรู้ไปสร้างประโยชน์ ช่วยยกระดับการศึกษาภูมิศาสตร์ทั้งในระดับมัธยมศึกษา และระดับอุดมศึกษาทั่วประเทศ และเมื่อเยาวชนมีโอกาสได้ไปแข่งขันกับประเทศอื่นๆ จะได้เรียนรู้เปิดโลกทัศน์สร้างเครือข่าย และนำประโยชน์ที่ได้กลับมาถ่ายทอดพัฒนาประเทศต่อไป องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันตะกร้อชิงถ้วยรางวัลพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 38 วันนี้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการมอบรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันตะกร้อชิงถ้วยรางวัลพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 38 สมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึง 27 กรกฎาคม 2568 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 การแข่งขันครั้งนี้แบ่งเป็น 10 ประเภทประกอบด้วยเซปักตะกร้อทีมชุดชายชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน เซปักตะกร้อทีมชุดหญิง เซปักตะกร้อทีมเดี่ยวชาย เซปักตะกร้อทีมเดี่ยวชายรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี เซปักตะกร้อทีมเดี่ยวหญิง เซปักตะกร้อ 4 คนผสม เซปักตะกร้อ 4 คนชาย เซปักตะกร้อ 4 คนหญิง ตะกร้อลอดห่วงสากลชาย และตะกร้อลอดห่วงสากลหญิง มีนักกีฬาร่วมการแข่งขันกว่า 500 คนจาก 18 ประเทศ วันนี้เป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อคู่ชิงชนะเลิศประเภททีมชุดชายระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติมาเลเซียคะแนนรวมทีมชาติไทยชนะเลิศได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานคิงส์ครับ รางวัลรองชนะเลิศคือทีมชาติมาเลเซีย รางวัลอันดับที่ 3 คือทีมชาติเกาหลีใต้และอินเดีย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเดินทางไปเยี่ยมและให้กำลังใจราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยกำลังพลและราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานสิทธิเดชสวัสดิ์สูงเนินและอาสาสมัครทหารพรานอนันต์เชื้อดวงผุยกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานี ต่อจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ร้อยโททองคำศรีพอจ่าสิบเอกสถาพรทองผุยจ่าสิบเอกปัทวีอาจคิดการจ่าสิบเอกสุภกรขำคมจ่าสิบเอกวิษณุพงษ์ชมชัย จ่าสิบโทอภิวัฒน์สุภมาศจ่าสิบตรีสุชาติเวหนสิบเอกพานุเดชนุทนงสิบเอกศิวกรชื่นบุญชูสิบเอกพรชัยโลเกตสิบเอกพันธการมาโยธาสิบเอกสิทธิศักดิ์แสงแก้วพลทหารอิดศรีเมืองพลทหารสามารถนาแสวงพลทหารกฤษณะเข็มทองอาสาสมัครทหารพรานสุรศักดิ์บุญโฮและอาสาสมัครทหารพรานวีรวิทย์มนตรีวงศ์กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์และทรงรับศพผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วย การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ราษฎรและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษพระราชทานพวงมาลาและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษแก่กำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยพร้อมกับทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วย วันนี้เวลา 19:15 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายปราชญาอุ่นเพชรวรากรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพสิบตรีวรัญชิตยวงสุวรรณซึ่งเสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยโดยตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดสว่างอารมณ์บ้านดอนศาลาอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษและพระราชทานพระมหากรุณาในการพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษแก่กำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวพร้อมกับทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างหาที่สุดมิได้ เวลา 17:15 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพทหารพลทหารยานพัฒน์โคตรสาขาเสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาโดยตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดสุทธจินดาอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมา ในการนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประทานวางที่หน้าหีบศพด้วย โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์และทรงรับศพผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วย การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้อย่างความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ เวลา 18:30 นาทีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพสิบเอกกฤษดาน้อยโคตรที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดโคสิตารามอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ เวลา 18:30 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพสิบเอกนพพลบุญเลิศซึ่งเสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาโดยตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดป่าสุสานไตรลักษณ์อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี ที่วัดศิลาพัฒนารามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุรศักดิ์อักษรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพสิบโทสราวุธนามสวัสดิ์ซึ่งเสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา และในวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาที่บ้านเลขที่ 37 หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านซ่ง อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายวรยานบุญณราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของจ่าสิบเอกธวัชชัยบุษภาที่บ้านเลขที่ 123 หมู่ที่ 4 ตำบลหัวช้างอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชัชวาลเบญจสิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของสิบเอกจิรายุสิงห์อ้น บ้านเลขที่ 37 หมู่ที่ 8 ตำบลลืออำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของสิบเอกกฤษดาน้อยโคตร บ้านเลขที่ 16/4 หมู่ที่ 3 ตำบลบางมัน อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุเมธธีรนิติผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของสิบเอกจิรายุทธอินทุมาน และที่บ้านเลขที่ 16 บ้านดอนศาลาหมู่ที่ 1 ตำบลเหล่าพัฒนา อำเภอนาว่า จังหวัดนครพนม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายปราชญาอุ่นเพชรวรากรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของสิบตรีวรัญชิตยวงสุวรรณ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 25-31 กรกฎาคม 2568 นอกจากนี้สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 25-31 กรกฎาคม 2568 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ
ช่วงนี้